mà nè nó lá mà khi ta đỉnh mà ô ngọa lâu ngã tìm dục nhiều đấy tài

เกียไม่ได้เียรนะเกียรีน่ะมัมีกลนมันหลงไหล่จะครหัวอันเ้ดูดเออลงยามนะหัวมันหลกินน้พอนามันเดิมสาวไหลสาวน้าถามปลากะขี่ตึงด้วพี่าเป็นหาหลอเบิ่อนี่อนเป็น่า

น้ำแบบว่ามันดินสายคันพุนมาตัวมันก็ยังซุ่มอยู่นะดินสายบุคือแบบดินดาคันดินดาคันแหงแหงเดี๋ยวได้แต่เคิบปุ่ตัวนี้ยังเนาะยังแบบเป็นซุ่มน้ำอยู่เออกวดหน้าแปนนะเว้ยก็จะอยู่เนี่ยใบอันกวดกระจูดเนาะพี่น้อง จะหน่อยได้เกี่ยวข้เกี่ยวน้าออกมาอยู่พี่เลยนะ้านขอมันมาอยู่พี่เลยพี่น้องอยู่คู่มือน้อาเกี่ยวข้เกี่ยวน้แล้วเนเกี่ยวข้เกี่ยวน้าแล้วไอยอ้อมมากทีเก่านมาอยู่รอออกมาขากซีองนไก่เาหัวเขาก็อยู่พวอยู่กอ Mày phi ơi phi. Pai nhăng đã. Đã ngủ là đã ai là phi động. Ồ, cái tầm màng vô. Một tí mình lộn. Lộn bạn nên bớt nhạc này. Nà <laughs> mình <làm phì>. Không. <laughs> Không.

มากแม่แกมีอีแบบบ่ต้องซื้อมาไว้ธรรมชาติอย่านํามากินซื้อเต็มร้านพวกต้องมาอยากจะบอกอืออะโลดอะโลดมาสิดากินมาอันนี้มาโลดเติมโตนี่มาสุตรังค่ะอือ นอนเย็นสบายเลยนอนกินปูเดียบด้วยนะ้ข้าเปลี่ยนบรรยากาศมวมื่อนี้ออกมานอนหน้าก่อนวา mặc kỳ nguyên mặc kỳ nguyên mặc kỳ nguyên mặc Ừ, nguyên mặc kỳ nguyên mặc kỳ nguyên má, kỳ nguyên mặc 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 เอาากินข้ากันยินเราขายดีเข่าน้นเลยนออกนะวออกมากินขาวนาหมือนอกไก่อกไก่มีตีนไก่นะกินข้าวำกันมมน ลืมมากตาดมากพี่น้องไปน้กินกันคือจังหวัดถือเอาละหากลืมมากใส่รถถือออกมาบ้างไว้นชบ้านี่กินไหมลูกเนี่ยะต๊ะอ่ไรเหรอว่าตกอู่อยู่นะคุณู มวนเลยมวนกันนะเอ้ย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 อนยเอ้ยอนยเอนยเอ้อนยนอนยเอ้ยเอ้ยเอลยงอ้าเน้ยงอ้ย้ยเอ้ยอ้ยเอ้นอ้ยงอ้ยเอ้ยเอ้าเอ้ยเอ้ยอเอ้อ้เอยอ้ยเ้อ้อเ้ แข็คกินไก่เดี๋ยวกรบอเอาตีมันตีเอาสีมันตีเขาจะไปกินยังตีมันมันแข็งเวลากิน <c oughs> ม่วาแล้วอ่ะไหมปะตีนไก่ทามันอ้มันจะตีมเไก่พอตายแล้วไก่พอตายห <laughs> <c oughs> ่างแล้วเนี่ยเนี่ยเดยไก่มันจะตลาดกินใบนี่นะกระเบืจูนะหวานที่จะดึกกินแต่เดียว

กินดกให่ปลากินเม้มพมวา้าเย็นเย็นพี่หน้อยเงียบขนาดนะอจากที่ยจเขือนมาวัดเสียงรถมาดึกมืดแบบแม่ย่ะกางเจ้าเขาเจ้าล่าแล้วเาไปต่อน้าแซงต่ออีก เดี๋ยวอันนั้นบ้านเขาจะงได้กับมาอยู่นานเลยนะทางนั้นก็อีกพอเบิ้งขาเซพเบิ้งเครื่องปูกฟังครับอันเดียบบมหน่าโบมแน่ใส่น้องมันจติดจ้ะ หัวไอ้ทาเอมาเยอะ <c ười> <c ười> <c ười> บบบบจะกินข้าวแล้วล่ะพี่น้องมอบาเบกิกแมมงกินคบบนบิฉีบบางแผนะ่นสิบปูคลองนะสิบปูกินจิ้มสิบปูพักพี่น้องเน้วแทวาานี้สิบปูแปลว่านี่มมากับอันนั้น ทอดเนี่ยปูพักกินเองนะดิพักบัวพอหอมเกาะมาแถวรอบๆลอดในกระติบปูเป็นแบบว่าต้นไม้นะต้นบวยต้นยางไปมั่งแกงห่มแชมน้องตามขั้นขู่มันมันต้องเลยอันนั้นคือเขากะสีเอทแคสน่ะมันจะไปไลยยัง่าเขาจะหาจับปลูกแทนแดดหนามาใส่พี่น้อง เอาโซลาเซลใส่ซาเด็กใส่รังซาเด็กใส่ซาเด็งคือครูปีคือปีกายแต่าเปิดใส่บ้านนะมันจะเต็มมันก่อ่ะอ่านี้วันนี้มีห่มและวันนี้มีต้นใหม่น้อันี้

อาไมมโดดขับไหมยบอันนี้โดดไหมยบอัมาโดดโอ้หนกกระจาดหนกระจิบมันทำจะกินแลเข่าหยับเขาเริื่มซุกแ้วลุมเข่าเหลื่อมตัดไปเลยน้องเหลื่อมตัดเริื่มเกี่ยวเพราะว่าเรือหงุ่งหมดเข่าเข่าเขา้าม่เข่าันเข้าหมันอันนี้ใส่เข่างั้นได้